อ่าสวัสดีเช้านี้ครับผมสวัสดีครับผม เช้าวันพฤหัสครับ เช้าวันพฤหัสที่สามนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่สาม เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง เวลาตอนนี้ ศูนย์แปดสี่สิบห้า นาทีครับ วันนี้จะมาเล่นลูกกลิ้งครับ นานๆลงคลิปทีครับ ช่วงนี้ ติดภารกิจก็คือขับรถแท็กซี่นั่นแหละครับผม ก็คือออกแต่เช้า ลูกค้าโทรจองรถแต่เช้าก็ไม่ค่อยได้มีเวลาออกกำลังกายเล่น ถ้ามีเวลาเราก็เล่นครับ วันนี้ผมจะมาเล่นท่ายืน ท่ายืนแบบ ดันลงไปแล้วก็เก่งไว้สักระยะหนึ่งแล้วก็ดึงซ้ายดึงขวากลับไปกลับมา เก่งหน้าท้อง เขาบอกว่า ได้ ซิกแพคเร็ว เพิ่มความแข็งแกร่ง ต้องคนที่เล่นคล่องแคล่วแล้วนะครับ ถึงจะทำท่านี้ได้ดีนะครับผม อ่ะ เริ่มครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เก่งไว้ แล้วก็ดึงกลับมา ดึงกลับไป อย่างนี้ครับ สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งยกนะครับ ทำไม่ยากครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ทำได้คล่องแคล่วแล้วเนี่ย เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับผม ก็ลองทำกันดูครับ สั้นๆครับ คลิปนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ